สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องแอดทอน นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็จะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรหลัก10ล่าง ฟันธงไปเลยนะฮะหลัก10ล่างเน้นๆให้สมาชิกนะหลัก10ล่าง2ตัว มา1ตัว นะครับหลัก10ล่าง2ตัวมา1ตัวฟันเน้นๆให้ในคลิปนี้นะครับ10ล่างนะครับ แล้วก็ผมจะมาเทียบกับสูตรหลัก10ล่างคู่คี่นะครับเดินยาวๆมา20งวดนะสำหรับสูตรหลัก10ล่างคู่คี่นี้ก็หมายความว่าหลัก10ล่างเนี่ย ในแต่ละงวดมันจะมาเลขคู่หรือเลขคี่ นะครับมันจะมาเลขคู่หรือเลขคี่ นะครับก็4ตัว นะครับสูตร10ล่างนี่คู่คี่ ธรรมดาสูตร เลขคี่จะมี5ตัวเลขคู่จะมี5ตัวแต่ตามสูตรนี้นะครับเลขคี่ก็จะดึงมา4ตัวเลขคู่ก็จะดึงมา4ตัวนะครับก็จะประมาณนี้ ก็หมายความว่าสูตร10ล่างคู่คี่นั่นแหละฮะผมย้อนให้ดูแค่6งวด นะครับแล้วก็ มาจับเทียบชนฟันธงกันเลย10ล่างนะครับกับ10ล่างเน้นๆ2ตัวมา1ตัวนะนี่ฮะ งวดนี้จะได้เลขคู่หรือเลขคี่ถ้าเป็นเลขคู่จะเน้นไปที่2ตัวนี้ตามสูตรนี้นะฮะสมาชิกนะก็ดูให้มันจบเดี๋ยวผมมีวิธีทำให้ นะครับ เอาก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมด้วยกันแล้วกันนะครับ ช่องแอดทอน นักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ <coughs> มา ฟังคำเตือนกันก่อนนะครับคำเตือนนะฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองนะครับถูกผิดผมก็กราบขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วย เอามาดูสูตรหลัก10ล่างคู่คี่กันก่อน4แบบ4ตัวนะครับ งวดนี้จะได้เลขคู่หรือเลขคี่นะครับ10ล่างนะ10ล่างไม่เกี่ยวกับหลักหน่วยล่างนะ เดินยาวๆเลย20งวดนะครับ ลงจริงให้งวดนี้เป็นงวดแรกแต่ทำไว้ดู นะครับก็เข้าตามนี้จริงนะสมาชิกนะอ้าวไปดูฮะงวดแรกสูตร10ล่างคู่คี่ นะ งวดแรกในเลขคี่ฮะได้7913นะครับผลออก73หลัก10ล่าง ก็ เลข7ฮะ มาที่เลข7แถมที่หลักหน่วยด้วยไม่เอาฮะเอาเฉพาะหลัก10ล่างนะก็มาที่เลข7ถูกเป็นงวดที่1นะครับ งวดที่2สูตรหลัก10ล่างนะครับ ได้เลขคี่ฮะได้เลขคี่ นะครับ ได้เลข5เลข7เลข9เลข1นะครับผลออก99ครับก็10ล่างก็มาที่เลข9ฮะได้เลขคี่ นะมาที่เลข9ถูกเป็นงวดที่2ถูก ได้เลขคี่ งวดที่3นะครับก็ยังได้เลขคี่อีกนะฮะหลัก10ล่างนะฮะ ได้5ได้7ได้9ได้1พอดอก71นะครับพอดอก71นะครับก็มาที่เลข7ฮะที่หลัก10ล่าง นะครับ ถูกเป็นงวดที่3ถูกงวดที่3งวดที่4ฮะสูตร10ล่างได้คู่ห้างวดนี้นะครับได้2 4 6 8พอดอก6 5ก็มาที่เลข6ที่หลัก10ล่าง สมาชิกชอบสูตรแบบนี้นะครับคู่คี่แบบนี้ก็แคปสูตรไว้เพื่อ จะได้นำไปนะครับพิจารณา นำไป นะครับ เป็น <coughs> แนวทาง นะครับไม่มากก็น้อยนะครับให้กับสมาชิกนะครับผมทำแนวทางมาให้สมาชิกได้รับชมนะ ผมเชื่อว่าสูตรที่ผมนะครับทุกสูตรที่ผมนำมาคำนวณให้สมาชิกนะครับ ก็คงจะมีประโยชน์กับสมาชิกไม่มากก็น้อยนะครับฉะนั้นก็ให้สมาชิกนะครับดูไว้เพื่อเป็นแนวทางงวดที่5สูตรได้เลขคี่5ได้9 1 3 5พอดอก99มาที่เลข9ฮะ ถูกเป็นงวดที่5นะครับถูกงวดที่5เอางวดที่6ฮะงวดที่ผ่านมาสูตรได้เลขคู่ฮะได้8 0 2 4พอดอก09ก็มาที่เลข0ครับ มาที่เลข0ที่หลัก10ล่าง ครับถูกเป็นงวดที่6ย้อนให้ดู6งวดเอางวดที่จะถึงนี้ฮะได้เลขตัวไหนได้เลขคู่หรือเลขคี่เอาไปดูกันฮะสมาชิก นี่ฮะวิธีทำ แคปสูตรไว้ได้เลยนะฮะใครชอบวิธีคิดวิธีทำนะ10ล่างคู่คี่นะครับงวดนี้ได้เลขคู่หรือเลขคี่เอาไปดูกันวิธีทำนำหลักหมื่น1ครั้ง มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวหน้าครั้งที่1อีก1ครั้งนะแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวท้ายครั้งที่2อีก2ครั้งฮะบวกกันได้เท่าไหร่บวกเลข2คงที่เอาบวกกันดูฮะ2บวก6ลงท้ายเลข8นะฮะ8บวก8ลงท้ายเลข6 6บวก7 6บวก7ลงท้ายเลข3 3บวก3ลงท้ายเลข6 6บวก3ลงท้ายเลข9 9บวก2ครับ9บวก2ลงท้ายด้วยเลข1ครับเป็นตำแหน่งแรก1บวกเพิ่มไป2ก็เลข3 3บวกเพิ่มไป2ก็จะได้เลข5นะครับ5บวกเพิ่มไป7นะครับ โอ้ย5บวกเพิ่มไป2ก็ได้เลข7พูดมั่วซั่วไป <laughs> เอางวดนี้ได้1 3 5 7นะ ก็คือได้เลขคี่นั่นเองนะ4ตัวนี้นะครับ เลขคี่มันจะมีทั้งหมด5ตัวนะฮะมันไม่มีเลข9ตัวเดียวนะฮะฉะนั้นตัดเลข9ทิ้งตามสูตรเลขคี่ก็จะได้1 3 5 7 1 3 5 7นะฮะ ใครชอบ4ตัวนี้ก็จัดไปไว้ที่ หลัก10ล่างก็แล้วกันนะ ส่วนตัวผมตัดเลข1ออกอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเหลือ3 5 7นะฮะส่วนตัวนี้ผมดับหลัก10เลข1นะครับ ฉะนั้นก็สมาชิกหรือสมาชิกคิดว่าโอ้ยไปตัดออกทำไมเลข1เลข1เลยผมเด่นเลยหลัก10ล่างอันนี้ก็ว่ากันไปฮะอันนี้ผมวิเคราะห์ตามส่วนตัวผมแค่นั้นเองนะถ้าสมาชิกเห็นต่างก็จัดไปฮะ1 3 5 7มาได้ทุกตัวตามสูตรนะครับพูดถึงตามสูตร1357เด้อ งวดนี้ได้เลขคี่ได้เลขคี่ ได้เลขคี่อีกแล้วได้เลขคี่ ได้เลขคี่ที่หลัก10ล่าง ที่หลัก10ล่าง ได้1นะครับได้3ได้5ครับได้7 5ฝากพิจารณากันด้วยนะสมาชิกนะถ้าชอบ4ตัวนี้นะครับลงให้งวดประจำวันที่นะ16/6/66รอลุ้นกันได้เลขคี่นะ ทีนี้มา ฟันธงกันเลยหลัก10ล่าง แบบ2ตัวมา1ตัว มันจะมาชนในนี้แหละ2ตัวเนี้ยมันจะมาชนมี2ตัวชนที่ในนี้ด้วยนะส่วนจะชนตัวไหนไปดูกันนะ <coughs> ที่ไหนฝนตกมั่งฮะสมาชิกนะแถวผมโอ้โหทั้งวันทั้งคืนเลย2วันแล้วนะครับ2วันแล้วน้ำท่วม <laughs> นอนสบายๆเลยนะครับออกไปไหนไม่ได้นะ ก็ดีที่หว่านข้าวเสร็จเรียบร้อย นะครับก็มานอนจุ้ยสบายเลย <laughs> ฝนตก นะ มาดูฮะหลัก10ล่างนะครับฟันธง2ตัวมา1ตัวนะงวดแรกได้5กับ7นะผลออก7 9หลัก10ล่างก็ ที่เลข7ฮะ ครับ10ล่างนะฮะถูกเป็นงวดที่1 10ล่างก็มาที่เลข7 ต่องวดที่2ฮะงวดที่2หลัก10ล่างได้7กับ9พอดอก9 9ฮะก็มาที่เลข9ฮะ10ล่าง ถูกเป็นงวดที่2 10ล่าง เอามาต่องวดที่3ฮะงวดที่3ได้5กับ7พอดอก7 1นะครับก็7ฮะ มาที่หลัก10ล่างถูกเป็นงวดที่3ต่องวดที่4ฮะงวดที่4 10ล่าง2ตัวมา1ตัวได้6กับ8พอดอก6 5 6ฮะมาที่หลัก10ล่าง ถูกเป็นงวดที่4ก็ จะเป็นคู่คี่เหมือนกันนะฮะสำหรับสูตรนี้แต่มันจะเป็นเลขแค่2ตัวมา1ตัว ก็จะนะครับแคบหน้าแคบเข้ามาอีกอ้าวงวดที่5สูตรได้7กับ9แล้วพอดอก9 9 10ล่างก็มาที่เลข9ฮะ10ล่าง สมาชิกดูดีๆนะฮะมันชอบมาหลักไหน2ตัวมา1ตัวเนี่ยชอบมาหลักไหนที่หลัก10ล่าง มาต่อกันงวดที่ผ่านมา10ล่าง2ตัวมา1ตัวได้8กับ0นะพอดอก0 9ก็มาที่เลข0ฮะ มาที่ชอบมาแถว2เนี่ยฮะเนี่ย6งวดมาแถวแรกแค่งวดที่ออก6 5นี้ ก็ ถูกฮะเป็นงวดที่6นะครับย้อนให้ดู6งวดนะครับหลัก10ล่าง2ตัวมา1ตัว ครับงวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนนะครับไปดูวิธีทำกันนะครับสมาชิกนะ เนี่ยวิธีทำแคปสูตรไว้ได้เลยใครชอบวิธีคิดวิธีทำนะครับ วิธีทำนำหลักหน่วยล่าง1ครั้ง มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวหน้าครั้งที่2 1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวท้ายครั้งที่2ครั้งที่1อีก1ครั้งแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งนะบวกก็ได้เท่าไหร่บวกเลข5คงที่ เอาบวกกระดูฮะ9บวก0ลงท้ายเลข9 9บวก1ก็ได้0 0บวก8ลงท้ายเลข8ครับ8บวก5 8บวก5ลงท้ายเลข3ฮะตำแหน่งแรก3บวกเพิ่มเป็น2ก็เลข5อ้าวงวดนี้หลัก10ล่างฟันธงเลย2ตัวมา1ตัวได้3กับ5ฮะสมาชิกเดินยาวๆนะครับสำหรับสูตรนี้ก็เดินยาวๆเหมือนกัน นะครับก็ แคปสูตรไว้ สมาชิกได้3กับ5เดี๋ยวไปเทียบ ได้3กับ5ก็ถือว่าได้เลข คี่นั่นเองนะฮะได้3กับ5หลัก10ล่างงวดนี้ ได้เลขคี่ได้3กับ5สมาชิกชอบไหม3กับ5ถ้าชอบก็จัดไปส่วนตัวผมชอบฮะเดี๋ยวผมจะนำไปสรุปให้นะสมาชิกนะก็วางที่3กับ5ไว้ที่หลัก10นะ 16/6/66 อ่ะ ไปชนกันตอนนี้ นี่ฮะเทียบชน10ล่างคู่คี่นะครับก็จะชนกันที่เลข3กับเลข5นั่นเองนะครับ จัดไปฮะใครชอบ3กับ5วางไว้ที่หลัก10ล่างก็แล้วกันนะ ตามนี้เลย ครับระหว่าง3กับ5จะมาสักตัวไหมนะครับถ้า3กับ5ไม่มาตัวชนก็คือ7กับ1นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับพรุ่งนี้นะครับจะเป็นสูตรไหนอีกก็ฝากติดตามกันด้วยเด้อสมาชิกเด้อสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ